เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นหมายเลข สิบเอ็ด นะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับ เอาละครับผม อันนี้เป็นข่าวนะครับที่มาล่าสุดนะครับว่าเขาต้องการที่จะให้ลิเวอร์พูลนะครับ เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเขานะครับ โดยที่ตัวเลขที่จะต้องการเป็นค่าเหนื่อยเนี่ยขอสัญญาค่าเหนื่อย rate อยู่แถวๆประมาณ สามแสน นะครับ โอ้โหนะครับ ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่ช็อกอยู่เหมือนกันนะครับนะ ตรงนี้นะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกหนึ่งฤดูกาลนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับค่าเหนื่อยของโมนะครับอยู่ สองแสน กว่าๆนะครับ ถ้าจะเซ็นสัญญาเนี่ยนะครับ ก็จะเซ็นสัญญาอยากจะได้ค่าเหนื่อยของแกว่างั้นเถอะประมาณ สามแสน นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เซ็นเนี่ยแกจะย้ายไปสู่อลี ร่วมลีกแน่ อันนี้จะย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างที่จะ rate เพดานค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยก็ฟอร์มดีเป็นดาวซันโวนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของการเจรจาเรื่องสัญญาเนี่ยนะครับยังไม่เป็นที่คืบหน้านะครับด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลมีถ้วยเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็สมาธิของนักเตะเนี่ยก็เจอร์เกนคล็อปควบคุมได้อยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อมันจบฤดูกาลนี้ไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจบแล้วเนี่ยและสัญญาของนักเตะเนี่ยใกล้จะหมดรวมถึงซาดิโอมาเน่ที่แบบเออฉันขอย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ แต่ว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยยังเงียบอยู่ วันนี้ข่าวมาแล้วนะครับนะข่าวมาแล้วนะครับ The Athletic ยู เค นะครับก็มาตามความคืบหน้านะครับ สัญญาใหม่ของนักเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีที่จะหมดในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ถ้าเจ้าตัวร้องขอข้อเสนอตรงนี้แล้วลิเวอร์พูลไม่ต่อสัญญานะครับลิเวอร์พูลก็จะ หมดสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์โดยที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม จะเป็นฟรีเอเย่นเลยนะครับ โอ้โห อันนี้เรียกว่า เรียกว่าเป็นการกดดันทางอ้อมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนะ แต่ที่รู้ๆเนี่ยก็ รู้สึกรู้สึกแบบเอ้ย แบบนี้มันแบบ โอ้โห เพดานของลิเวอร์พูลนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับ คือเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับ เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับ รับค่าเหนื่อย สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อ week นะครับ ดังนั้นเนี่ย นักเตะก็จะมีเรื่องนี้แหละครับนะ ก็อยู่กับเรามา อยู่กับเรามานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ย้ายกับโรม่ามาเนี่ย ค่าตัว สี่สิบสามจุดเก้า ล้านปอนด์นะครับนะ ก็ยิงได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ลูกจาก สองร้อยห้าสิบสี่ เกม แกก็ทำหน้าที่ของแกได้ดีนั่นแหละนะครับ ในส่วนของของของการล่าตะข่ายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยนะครับ ที่แบบ พอมันโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ยังไม่รู้เลยนะครับว่าฟอร์มอายุ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง แกเป็นยังไง จะโรยลาไหม จะปังไหม หรืออย่างไรไม่รู้นะครับ ก็ ก็ต้องอยู่ที่บอร์ดบริหารนะครับนะก็เป็นเรื่องที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยแกก็ไม่ได้อยากจะขายโมฮาเหม็ดซาลาห์อยู่แล้วนะแกก็ชื่นชอบของแกแหละนะเพราะแกปลุกปั้นของแกมานะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ยเพดานค่าเหนื่อยหรือเพดานการจ้างนักเตะนะครับไม่ได้ไม่ คือในส่วนตัวของเราเองนะครับเรามองว่ามันไม่ควรจะเกิน สองแสนห้าหมื่น นะครับมันเยอะไปนะครับนะมันจะเฟ้อไปนะครับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น คือเวอร์จิลฟานไดค์อันนี้เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยนะครับก็ดูดิครับยืนหลังตัวเดียวนะครับคุมจนได้แชมป์ได้นะครับคือจริงๆทุกคนสำคัญหมดแต่ว่ามีเวอร์จิลมามันอุดได้เงี้ยนะครับแล้วเขาก็เล่นดีนะครับกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยนะครับถามว่าบังโมเล่นดีไหมก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับมันต้องมาเช็คกันดูนะครับหลายๆอย่างนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยคนอื่นๆจะเลียนแบบหรือเอาอย่างด้วยไหมสุดท้ายทุกๆคนก็จะขอขึ้นค่าเหนื่อยหมดเลยเงี้ยลิเวอร์พูลจะจ่ายไม่ไหวเอานะครับจะกลายเป็นจะกลายเป็นปัญหาภายในกันเอานะครับนะก็อันนี้เป็นในข่าวจาก The Atlantic ของ ยู เค นะครับนะเห็นว่ามีในส่วนของ เอ่อมาเน่นะครับนะเรียกไป สามแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์เลยนะต่อ week นะครับซึ่งลิเวอร์พูลไม่น่าจะจ่ายให้ได้อยู่แล้วเพดานค่าเหนื่อยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ rate สูงมากๆเลยนะครับที่ที่ออกมาตรงนี้นะครับก็พอจะทราบอยู่นะครับว่าเออมีปัญหาแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าต่อไปแล้วเพดานสูงขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงครับนะแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันว่ายังไงครับ สามแสน ปอนด์ผมว่าแพงไว้นะ <laughs> สูงอยู่นะครับสูงจัดๆเลยนะครับกับการต่อโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับน่าจะต่อรองมาอีกนะครับ